กว่า 30 ปีที่ร้านมะขามแม่เล็กครูหนูประพิศได้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์มะขามแปรรูปมากมายหลากหลายประเภท ทั้งมะขามหวานไร้เมล็ด มะขามชะอิ่มสด มะขามชะอิ่มอบแห้ง มะขามหยี กล้วยสอดไส้มะขาม และมะขามพุกไร้เมล็ด ปัจจุบันจึงอยากพัฒนามะขามแปรรูปในรูปแบบใหม่ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นครับ สวัสดีครับ ผมรัฐพลท่อนแก้วนะครับผม เป็นเจ้าของผู้ประกอบการร้านมะขามแม่เล็กครูหนูประพิศครับผม ครับผมก็ในธุรกิจนี้นะครับเริ่มต้นจากคุณแม่นะครับผมซึ่งคุณแม่เป็นเมื่อก่อนเป็นอาจารย์เนาะครับผมก็ได้คิดนำผลผลิตนะครับที่มีอยู่ในพื้นที่คือในอำเภอหล่มเก่าเนี่ยในจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะเด่นเรื่องมะขามนะครับก็ได้คิดนำมะขามเนี่ยมาต่อยอดด้วยการแปรรูปการเพิ่มมูลค่านั่นเองนะครับ จนมาถึงรุ่นผมเป็นรุ่นที่2นะครับที่มาสืบทอดต่อจากครอบครัวนะครับก็มีการดำเนินธุรกิจมาจนถึงปัจจุบันมีการบุกตลาดออนไลน์มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการเพิ่มรายผลิตสินค้าใหม่ๆนะครับผม นวัตกรรมนะครับที่นำมาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ ร่วมกับทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่2นะครับก็คือกล้วยเขาเรียกเป็นโมเลนกล้วยตากซึ่งเป็นสินค้าของประเทศอินโด ผมก็ได้ลองไปชิมก็รู้สึกว่ารสชาติมันก็แปลกดี ถ้าลองนำมา adapt กับมะขามผลผลิตที่เรามีอยู่เนี่ยครับมันจะลงตัวไหมก็เลยให้ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค2นะครับช่วย คิดแล้วก็ช่วยลองแกะสูตรแป้งมาซิว่าสูตรไหนจะลงตัวกับไส้มะขามกวนที่เรามีอยู่นะครับก็ได้มาเป็นออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ โมเลนมะขาม นะครับตัวนี้ซึ่งรสชาติก็ถือว่าลงตัวกับแป้งโมเลนของอินโดคล้ายๆกันมากเลยครับผม ครับผลิตภัณฑ์ของโรงงานทุกตัวนะครับที่เราได้ก็คือได้รับเลขอย.นะครับจากกรมการสาธารณสุข แล้วก็มีกล้วยสอดไส้มะขามที่ได้โอท็อป3ดาวนะครับผม ช่องทางในการตลาดในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมี1นะครับก็คือมีหน้าร้านซึ่งอยู่ที่โรงงานนี้เลยนะครับผมส่วนด้านที่2ก็เป็นในด้านของออนไลน์ ครับผมประโยชน์ที่ได้รับจากการพัฒนาศักยภาพของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่2นะครับที่มาช่วยในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์โมเลนตัวนี้ ช่วยมาดูในเรื่องของมาตรฐานที่จะ ให้โมเลนเนี้ยมีมาตรฐานอะไร1 อย.อันนี้ผ่านแน่นอน ส่วนตอนนี้กำลังดูในเรื่องของการจดขอ เขาเรียกว่าตารางโภชนาการนะครับซึ่งก็เป็นทางเลือกที่ให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจในการซื้อสินค้าได้ง่ายมากขึ้นครับผม